เชี่ยมจบนี้ไม่ได้นะมันจบนี้ไม่ได้ มันจะจบนี้ไม่ได้ ขัดใจสัตว์นะฮะ ผ่านทุกอย่างวันนี้นะครับ วันนี้คือแบบไม่ทำคลิปขี้เกียจทำคลิปนะฮะ อาทิตย์ที่แล้วก็ชนะแบบทีมบวยเกือบบวยติดคอนะ นี่แม่งก็บวย เกือบบวย นี่มันบวยหนีตาย อาทิตย์ที่แล้วคือบวยที่แบบบวยสิ้นหวังแต่เกือบติดคอแต่บวยหนีตายอ่ะ แต่เราไม่ควรเป็นอย่างนี้ครับอันนี้คือเป็นเกมที่แบบว่าโอ้โหแบบ ความมันน่ะแน่นอนแต่วันนี้กูจะผ่านไม่หยุดเลย Onana นะ ทุกคนดูอยู่รู้นะครับว่านี่เกิดอะไรขึ้น นะ สรุปก่อนเป็นไงเร็วที่สุดสรุปแบบเร็วที่สุดเลยแมนยูไม่มีแรชฟอร์ดเล่นเป็นทีมต่อบอลกันดี ความเห็นแก่ตัวก็มีแต่ความที่แบบว่ากองหน้าปีกสองคนน่ะมันพูด Spanish เหมือนกันเนี่ยนะมันบราซิลกับอาร์เจนตินามันคุยกันรู้เรื่อง เหมือนถ้าแรชฟอร์ดมันเล่นอยู่เนี่ยอีกข้างนึงเป็นซานโชอ่ะ มันก็จะคุยอังกฤษเหมือนกันแล้วมันก็จะแบบมีการ link up คุยกันแบบ สื่อสารการแรชฟอร์ดมันคือเห็นแก่ตัวตอนมันไม่อยู่เนี่ย ทีมแม่งเล่นดีขึ้นต่อบอลดีขึ้น แต่ตอนนี้อ่ะ วันนี้แอนโทนีอ่ะ มันดีขึ้นเรื่อยๆกราฟมันขึ้นกราฟมันขึ้นความมั่นใจมันมาเหมือนเมียมันจะมีลูกหรือเปล่าเพราะมันยิงได้วันนี้นะสำหรับผมเองผมบอกมันเป็นคือ world class ลูกที่มันยิงได้คือ world class ที่มันก้มหน้าแล้วยิงได้อะถ้าช็อตนั้นน่ะ คือมันใช้ instinct อาจจะออกก็ได้แต่มันยิงเข้ามุมถ้ามันผ่านนิดเนี่ยเห็นไหมลูกมันผ่านแบบ คือดีมากแอนโทนีวันนี้เกือบจะเป็นโคตรฮีโร่แล้ว นะฮะ ที่ยิงลูกนั้นได้อะมันตั้งใจจริง แต่คือเพราะใครล่ะ Onana เนี่ยผมมีประเด็นกับ Onana ตลอด นะผมรู้สึก goalkeeper ใครก็ตามเนี่ย เราจะไม่ over ชมเขาเพราะว่ามันคือหน้าที่ ของแม่ง ที่ซ้อมมาแต่ Onana วันนี้ทำได้ดีชิบหาย ตั้งแต่ต้นเกมมาถึงตอนเนี้ย ตอนไหนตอนเนี้ย ตอนตะกี้ ที่มันแบบว่า เอ๊ะวันนี้กูโชว์ฟอร์มดี เริ่มมีเดาอยากจะสร้างคอนเทนต์นะฮะ <coughs> แม็กควายที่สร้างคอนเทนต์มาเล่นดีมากเชื่อ10 เกมหลังสุดนี่แม็กควายนี่คือแบบโอ้โหแบบว่าเฮ้ยข้อผิดพลาดน้อยมาก โชว์ฮีโร่โชว์เหนือนี่คือแบบแต่ Onana นี่นะครับวันนี้คือกะจะแบบอ่ะ ไม่ทำคลิปดีกว่า Onana แม่ง ข้อผิดพลาดน้อยจะชมด้วยซ้ำในใจนะ สุดท้ายเป็นไงอะ เดจาวูฮะนัดแรกเป็นไงที่แข่งกับวูฟซันตันจำได้ไหมฮะ อย่างนี้เลยวอลเล่ แม่งเด็กๆตอนอยู่ที่คาเมรูนแม่งเล่นแบบวอลเล่ชายหาดปะวะที่แม่งขึ้นมาไม่ชอบตบหน้าคนไหนเฮียเนี่ย เป็นหาเลยวะ คือแบบถ้าไม่ได้บอลมึงก็แบบเข้าใจนะเอา Onana เข้ามามันมองแต่บอลมันมองแต่บอลแต่มันไม่มีใครบอกแล้วมึงรอดตัวไปตอนนั้นน่ะที่มึงไปตบหน้าคนอื่นนัดวูฟนัดแรกของเกมอ่ะแม่งแข่ง Premier league ไป10นัดแม่งคน pundit หรือคนที่แบบเป็นพวก ทั้ง Premier league แม่งคุยถึงเรื่องการตบหน้ามึงที่ควรจะโดนจุดโทษตอนนั้น แล้วมึงรอดมาได้ มึงตอนก่อนหลับมึงไม่มีแบบดูคลิปของตัวเองบ้างเหรอวะฮะหรือมึงนั่งดูแต่ซีรีส์การ์นาโชแม่งดูแต่ Stranger Things 3มาดูอยู่ได้นะฮะ Onana มึงดูอะไร เทนฮักผิดไหม เทนฮักไม่ผิดนะฮะพูดจริงพูดจริงอะถ้าพูดจริงถึงจุดเนี้ย ถ้าไม่มี favourite ได้แรชฟอร์ดมันเจ็บไปเนี่ยมันทำให้เห็นไงว่าเทนฮักความกดดันเรื่องเรื่องแรชฟอร์ดมันเป็นพ่อนะมันเหมือนโค้ชมันเหมือนพ่อที่ต้องพยายามแบบลูกทุกคนคนไหนแบบมันต้องแบบใช้แรชฟอร์ดต้องพยายามปั้นแล้วเทนฮักเชื่อตลอดว่าแรชฟอร์ดเนี่ยมันจะแบบมันจะกลับมาได้ฟอร์มจะกลับมาคนที่เชื่อคนที่เป็นพ่อคนที่ดูแลคนที่เป็นหัวหน้าทีมน่ะมันต้องให้โอกาสไงพอให้โอกาสปุ๊บแรชฟอร์ดมันก็คือเนี่ยกากช่วงนี้ช่วงนี้กากคือยังไงอะออโทนี่ก็ไม่ได้ขึ้นไงการ์นาโชก็เล่นผิดตำแหน่งตลอดพอการ์นาโชเล่นซ้ายออโทนี่เล่นขวาเนี่ยแล้วเล่นหลายๆนัดติดต่อกันเนี่ย ไม่กำลังจะคลิกไม่กำลังจะคลิกเพราะจริงๆนะนี่ขนาดแบบคาซิมิโร่นะเล่นกองหลังความผิดคาซิมิโร่มาใช่คาซิมิโร่ไม่ใช่กองหลังไงคาซิมิโร่ไม่ใช่กองหลัง คาซิมิโร่เป็นแบบ มันเล่นให้เดี๋ยวบุญแล้วนะ เอาจริงแล้วแม่งเล่นดีๆด้วยแต่จังหวะนั้นล่ะคือผมรู้สึกว่ามันแบบ ข้ามไปถ้าผมเชื่อว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กที่แบบว่าแบบลนๆลินเดเลิฟอาจจะไม่หม่งคืนแน่นอนมันคงจะแบบไม่คงจะหม่งหรือทำอะไรลนกว่านี้ คาซิมิโร่อ่ะคนที่ผ่านได้แชมเปี้ยนส์ลีกมา5สมัยเนี่ยคามากครับแมตช์นี้คือแมตช์แบบ กิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกแมตช์ยิ่งกว่าแมตช์ซ้อมแมตช์ซ้อมยังหัวใจเต้นเร็วกว่านี้เลยคาซิมิโร่อ่ะนี่คือไงอ่ะคือยังไงครับคือนะบ่งแบบ คือหลังไปเชี่ยมีกองหน้ายืนอยู่มีตัวผู้เล่นเบอร์ลี่อยู่ ก็นี่ไงวานบิสซาก้ามาปุ๊บนั่นเลย Onana แม่ง ชาติที่แล้วนะฮะตอนหนุ่มๆเป็นนักวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติแคเมรูนนะครับแม่งกระโดดตบมาเปี้ยง คือก็ไม่อยากว่ากรรมการนะฮะ ก็ให้จุดโทษไปเพราะแม่งแบบแสกหน้ามาก กรรมการไม่ให้ในสนาม VAR ให้แต่การ์นาโชจริงๆนะมันมีล้มมันมีแบบ ไปสะกิดขาเขาล้มแล้วแม่งก็โดนเตะหลังจริงซึ่งตอนที่การ์นาโชได้จุดโทษมีโอกาสได้จุดโทษตอนหลุดเดี่ยวขึ้นไปอ่ะผมว่านั้น 50-50 เลยนะแต่กรรมการไอวาไอ VAR วานี่คือตั้งแต่แบบโอ้โหไอสมาคมกรรมการนี่ของเพลีปีนี้มันคือแบบมันเฮี้ยมันมั่วมันมากเลยนะครับปีหน้าเนี่ย แม่งต้องดีขึ้นนะฮะต้องดีขึ้นแต่ปีนี้คือมันเลวนรกสถุนมากนะครับในการตัดสินใจต่างๆเทคโนโลยีก็ไม่ถึงปีหน้าเนี่ยต้องพอมีออฟไซด์ขึ้นมาแล้วนะ ผมเชื่อว่าไอ้ความโกรธความแค้นเนี่ยมันก็จะลดลงนิดนึงเพราะว่า นะมันจะเหลือไอ้ลูกโง่ๆอย่างเงี้ย clear and obvious ไหมมัน clear and obvious ไหมก็ใช่ไงเนี่ยมีคนไปเตะการ์นาโชล้ม เบาไปแต่ตอนวิ่ง full speed แต่ตอนอย่าลืมคุณที่วิ่ง full speed sprint นะขาเหนื่อยเหนื่อยแล้วไม่มีคนมาเตะข้างหลังเงี้ย ถ้ากรรมการมันคิดอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้ไงแต่วานบิซาก้าที่นัดก่อนที่แบบไงมือวิ่ง โห เชื่อครับไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ครับไม่ควรจะเกิดขึ้น คือมันเป็นแบบ anti-climax มันคือแบบว่า หักอารมณ์ คือแมตช์เนี่ย คือหวังเล็กๆนะก่อนสเปอร์เตะเนี่ย ถ้าชนะวันนี้ จะตามสเปอร์6แต้มนะแข่งเยอะกว่า2นัดก็จริงแต่สเปอร์อะโหดสุดใน Premier league ละสเปอร์เป็นทีมเดียว ที่แบบว่านะครับ ซอนฮึงมินก็ซอนฮึงมินเถอะตอนนี้นะอากาศตอนนี้คือแบบว่าหนาวมากนะครับเพราะว่าต้องเจอ แมนซิตี้ต้องเจออาร์เซนอลต้องเจอลิเวอร์พูลนะครับสเปอร์มีสิทธิ์ที่จะเสมอหรือชนะได้ก็มีแต่มีสิทธิ์ที่จะเก็บแต้มไม่ได้เลยก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมีสิทธิ์สวิง9แต้มได้ถ้าแมนยูไม่เงาไม่เชียร์นัดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ทำแต้มเข้าไปแบบ แย่งที่5สเปอร์ได้แต่ตอนเนี้ย นิวคาสเซิลก็แบบ1 1 1 1 1 1 1 1มาพอ2-1ได้ก็3-1 4-1 5-1ได้นะฮะต้องชมนิวคาสเซิลนะฮะคือแบบแบบ แมนยูคือแบบว่า มีความรนมีความทุกอย่างแต่เราพูดวิเคราะห์จริงนะว่าแมนยูต้องชมเทนฮักจริงนะเว้ยเฮ้ยพวกเราต้องชมเทนฮักนะฮะ ใครเห็นด้วยนะกดหัวนมตัวเองนะฮะกดเล่นๆหลายทีก็ได้นะ กด8กด9ก็ได้นะฮะไม่ใช่ไลฟ์กดเล่นๆอะไรได้กดหาโทรศัพท์มากด8กด9เล่นๆก็ได้นะฮะหรือ191ก็ได้เพราะตอนนี้เทนฮัก ไม่ผิดจริงสงสารเนอะพี่ ร่วมเองหน่อย เนี่ยคือเทนฮักแบบ Onana ลูกรักอีกคนหนึ่งไง ที่ต้องจับแม่งเล่นทุกนัด ไม่เคยให้มันแบบถ้ามันเทนฮักมึงไม่ให้มันเล่นสักนัดหนึ่งดิเทนฮักให้มันหยุดเล่นสักนัดหนึ่งดิมันจะมีไม่ได้คิดแบบก่อนนอนกูดูอย่างอื่นไหมวะ กูดูคลิปความผิดพลาดของกูเองดีไหมเนอะหรือมันเด็กๆมันไม่ดูคลิปวันเล่ชายหาดของแม่งไงแล้วมันก็แบบไม่เคยสำนึกเลย Onana มึงต้องสร้างคอนเทนต์ตลอดพูดจริงนะผมพูดจริง Onana โชว์ฟอร์มหลอกตาให้เรารู้สึกมันเป็นโกที่เก่งมันเป็นโกที่เก่งนะครับถ้าซีซั่นหน้ามันต้อง reset ใหม่ไงมันต้องเริ่มใหม่แต่ซีซั่นเนี้ยมันแบบมันเป็นตัวที่ทำให้แมนยูหายนะเยอะที่สุดสำหรับผมเองผมรู้สึก ทั้งที่มีช็อตฟอร์มดีเลยขัดเสียบกันบ้างนะ แบบมีฟอร์มดีมาแทรกบ้างทุกๆแมตช์เนี่ยที่เล่นมาปับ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 เนี่ยนะคือถ้ามีคนทำกราฟิกนะอยากทำปับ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 ทุกนัดเนี่ยนัดนี้ Onana แม่งพลาดพลาดพลาดลูกผ่านลูกแรกมาลูกนี้จะชนะไหมครับคืออย่างเงี้ยหมดเลยมันแบบ มีแบบ Onana ล้วนๆเลยนะที่แบบว่า ทำให้เราตก จากการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะทำให้เราแบบแมตช์ที่ชนะก็ไม่ชนะเสียลูกง่ายๆตลอดนะครับวันนี้จะเป็นวันที่ชื่นชม Onana มากจะเป็น top เป็นแบบ top 3 แมตช์ที่ดีที่สุดของ Onana ตั้งแต่เล่นแมนยูไนเต็ดแต่สุดท้าย จากการที่กลายเป็น top 3 แมตช์ที่ดีที่สุดตั้งแต่ Onana เล่นยูไนเต็ดแม่งกลายเป็นแมตช์ที่แบบว่าเหี้ยที่สุดเลยแบบเชี่ยมากอะ Onana แต่มันเก่งพรสวรรค์ดีแต่คือมันมีความเนี้ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละครับแต่ก็เพราะว่ากองหลังคนก็บอกเพราะกองหลังไงกองหลังไม่มีใช่กองหลังเซนเตอร์แบ็กเราไม่หายหมดเลยนะเจ็บหมดทั้งทีมปีกแบ็กไม่ใช่เซนเตอร์แบ็กที่มีอยู่6คน7คนเนี่ยแม่งเจ็บกันหมดนะมีแต่แม็กควายที่ยังล่อแร่อยู่นะครับ แบ็กซ้ายที่แม่งแบบเจ็บทั้งฤดูกาลเจ็บแล้วเจ็บอีกเมาส์เจ็บแบบเจ็บแบบมันเจ็บแล้วเจ็บเอาแต่มันหนึ่งนัดลงมาวิ่งหนึ่งเจ็บเจ็บเจ็บมาเจ็บมาเป็นอย่างจริงแต่ไม่ใช่แค่นั้นโอเคเรารู้เรื่องเจ็บรู้อยู่แล้วแต่คือผมสงสารเทนฮากจริง ตั้งแต่เรื่องกรีนวูดก็เรื่องหนึ่งนะ อย่าลืมนะกรีนวูดแมนยูก็ยังเหมือนจ่ายตังค์ให้แมนอยู่ถ้าจำไม่ผิด จ่ายน้อยๆหรือเปล่าซานโชก็ต้องจ่ายให้อยู่มีดีลกันจ่ายคนละครึ่งอะไรเงี้ย คือถ้าคุณจ่ายเงินให้มันอยู่ใน payroll อ่ะ มันเหมือนเป็นนักเตะที่เราแบบจ่ายตังค์แล้วแม่งเล่นให้คนอื่น กรีนวูดก็เป็นอยู่ในทีมแมนยูให้ยืมตัวไปอยู่ ลองคิดสิครับว่ามาร์เซลก็ไงเรื่องผ่าตัดตอนนี้เฮี้ยชิบหายเลย คือมันกำจัดไอ้พวก deadwood เนี่ยมันไม่ได้ไง คือลองคิดนะว่าตั้งแต่แบบ สัก20แมตช์ล่าสุดเนี่ย ถ้ามีซานโชมีกรีนวูดอ่ะขอเพิ่มขอเพิ่มขอเพิ่ม มีซานโชมีกรีนวูดหรือมี ใครอยู่อ่ะมาร์เซลอยู่เนี่ย หรือแม้กระทั่งไอ้เฮียเวคฮอส ถ้ามีแค่สี่อะไรก็ตามเนี่ยสี่ตัวนี้อยู่เนี่ย โอกาสที่แบบเหลือ 20 นาทีสุดท้ายเปลี่ยนกองหน้าตัวจี๊ดๆมากดดันซ้ายขวาเนี่ยตลอด เป็นไงอะ แมนยูแต้มได้มากกว่านี้อีก 15 แต้มเลยฮะ ตอนนี้อันดับ 4 เลย ถึงบอกไงเทนฮากก็บอกปีหน้าก็ยังไม่พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรได้ top แบบเขาเรียกอะไรได้อันดับ1อันดับ2เขาบอกปีหน้าถ้า เซตระบบใหม่ กองหลังเจ็บน้อยลงนะฮะ ได้ผู้เล่นใหม่มาเคลียร์ไอ้พวกหาเหวออกไปนะฮะ top four เนี่ยมีโอกาสสูงมาก กับพี่อีริกเทนฮากผมเชื่อในเขานะ นัดเนี้ยผมเห็นเลยว่า เขาทำแบบถ้าเราเป็นเขาอะแม่งไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ย นะยังไงก็กด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะฮะ กด dislike อะไรก็ได้กดถ้า dislike ก็แม่งทีกด dislike สองทีแม่งเลยแม่งหงุดหงิดมากจริงนะแม่ง ชิบยังไม่ได้ไปด่าใน IG เลย เดี๋ยวตามไปด่าใน IG แมนยูก่อนนะครับ หงุดหงิดมากอ่ะ ใครเป็นแฟนแมนยูหงุดหงิดไหมอ่ะผมแบบอยากจะแบบว่าชิลๆเดี๋ยวดูอะไรนะ Fallout จะจบละโชกุนเพิ่งดูจบไปนะครับวันนี้กะจะดูซีรีส์ ชิลๆหลังจากจบบอลปกติบอลเตะดึกชิบหาย วันนี้จบแบบประมาณ3-5 ทุ่ม จะดูซีรีส์ชิลๆเข้าสู่วันอาทิตย์แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดี เจอญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องไม่เคยดูบอลเลยนะฮะไปเจอญาติพี่น้องแบบเราอารมณ์ดีนะครับ พูดคุยกับคนเพราะเป็นไงอะ ไอ้นักวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติแคเมรูนทำกูอีกแล้วไอ้สัตว์